นะครับ ดูรายงานการตรวจสอบนี่นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยเครื่องเนี้ยคือเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปก้อนเดียวนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำให้ตัวแบตเตอรี่ตรงเนี้ยมันเป็นสีเขียวไปเลยนะครับ ทีเดียวนะครับ มันมีวิธีแก้อยู่นะครับ เราจะมา read ค่าแบตจากเครื่องนี้กันนะครับ ให้มันเป็น ให้มันตรวจเจอว่าเป็นแบตแท้นะครับ จากโรงงานนะครับ อ่า อันนี้มัน read มาแล้วนะครับ read มาแล้วนะครับ อันนี้ เราก็ใส่แบตก้อนใหม่นะครับ อันเนี้ย มันสามารถเขียนค่าได้นะครับ เวลาเลือกแบตก็เลือกที่มันมีมอกนะครับ ที่มอกของไทยเราครับ รองรับนะครับ ไม่ต้องไปบอกว่าแบตแท้นะครับ เพราะว่าอะไรแท้เนี่ย iPhone ไม่ไม่เคยขายอะไรให้ใครนะครับนะฮะ นอกจากร้านที่เขารองรับนะครับ ซึ่งต้องไปสอบเป็น สอบโอผ่านขั้นตอนเยอะมากครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีหลุดออกมาครับ ถ้าท่านไม่ได้เดินเข้าช็อป ไม่มีคำว่าแท้ครับ นอกจากว่าคำว่าแท้เนี่ยจะมาจากไหน จะมาจากคำว่าท่านซื้อเครื่องมา ผมซื้อเครื่อง iPhone มาหนึ่งเครื่อง แล้ว เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้พี่ เปลี่ยนแบตในเนี้ยไปให้พี่เนี่ยคือแท้แน่นอนครับ เปลี่ยนจอเนี้ยไปให้กับลูกค้าคนหนึ่งคือแท้แน่นอนครับ แต่ถ้าอยู่ดีๆถือมาใส่ถุงใส่ห่อมาไม่มีแท้ครับ อันนี้เราเขียนค่าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดเครื่องก่อน เราปิดเครื่องก็ดูไฟตรงหน้าจอเนี่ยครับ ตรงเหลื่อมๆเนี่ย ถ้ามันดับเมื่อไหร่นะครับ ก็คือแสดงว่าเครื่องดับแล้วนะครับ เนี่ยดับละ มันดับปุ๊บเราก็ค่อยแกะแบตออกนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ใส่แบตเจ้าลูกนี้เข้าไป อ่ะ นี่นะครับ แบตก้อนที่เราเขียนค่าว่า ให้มันตรวจสอบว่าเป็นของแท้เนี่ยเข้าไปนะครับ เพราะว่าทำไมถึงต้องเขียน เพราะว่า iOS รุ่นใหม่ๆเนี่ยเข้ามาตรวจสอบหลายอย่างมากนะครับ ยิ่งเป็น iPhone ที่ เกิน แปด แปดพันขึ้นไปเนี่ย มันจะตรวจสอบแบบละเอียดมากนะครับนะ เพราะว่าถ้าถ้าชั้นถ้าท่านใช้ผลิตผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานแล้วก็เป็นของปลอมเนี่ย iOS เขาจะไม่รองรับเลยนะ มันจะขึ้นแบตเตอรี่ไลฟ์เป็นเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เป็นอะไรไปเลยนะครับ จะมาดู กันนะครับว่ามันเปลี่ยนไปหรือยังนะ โอเค อันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมพลิกกล้องแป๊บหนึ่งนะ ปิดเลนส์กล้องหน่อย อันนี้นะครับ เห็นไหม เขียวหมดเลยนะครับ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็คือแบตที่ใส่ไปเนี่ย ตัวอุปกรณ์เนี้ยก็จะมองว่ามันเป็นของแท้แล้วนะครับ นะฮะ ไม่ใช่ของที่ ถูกเปลี่ยนมาแต่อย่างใดนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมเก็บงานอีกเล็กน้อยนะครับ ก็พร้อมที่จะส่งงานให้กับลูกค้านะครับ ก็ลูกค้าแจ้งว่ามีตัวกระดิ่งตัวเนี้ย ลำโพงตัวเนี้ยเสียงมันแตกนะครับ ก็มันไม่ยากครับนะ บางทีก็ไม่ต้องมาถึงร้านก็ได้นะครับ ท่านเข้าเซเว่นนะครับ ซื้อน้ำมันลอนสันนะครับนะแล้วก็แปรงสีฟันหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เหยาะน้ำมันลอนสันเนี่ยลงไปนะครับ ในแปรงนะครับ นี่นะครับเหยาะลงไปในแปรงนะครับ เสร็จแล้วท่านก็หาเศษผ้านะครับ อันนี้ ไม่เป็นไรนะ มันเช็ดได้นะครับ เช็ดจอน้ำมันลอนสันนะครับ แต่อย่าให้มันเยอะเกินนะครับ แล้วก็ให้มันโดนนี่หน่อยนึง ให้มันเอามาแตะผ้าเนี่ย ให้มันมันมานะครับ แล้วก็ท่านก็ขูดขัด ขัดลงไป อย่างนี้นะครับ ค่อยๆถูลงไปนะครับ อ่า ถ้าแปรงมันยาวหรือแปรงขนอ่อนเนี่ย มันจะไม่ค่อยทะลุนะครับด้านนอกนี่ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็ขัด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 ลงไป โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยเนาะ ขอบคุณนะครับที่ใช้บริการกับร้านนภัสโมบายนะครับ สวัสดีครับ